เด็กน้อยมันจำข่อยไปลำตัว อยู่บ้านนั่นนะหมอลำขึ้นใหม่ๆ แถวนี้แถวขอนแก่นเฮายังมีเลยหมอลำจำข่อยไปลำ เขาเจ้าเอากลอนลำข่อย ญาติมูลญาติมั่งเอาไปลำ บ่เป็นหยัง เอาไปลำ ข่อยว่าเอาไปบักหลา เอาไป อุดรก็โทรมา อาจารย์ พ่อใหญ่มันว่า คันว่าพ่อใหญ่ข่อยบ่หัวซาเสยเลย คันว่าอาจารย์ข่อยเพราะว่าอยู่นะ อ้าย เกิดสมุนท่าสุข ถาดทองแล้วก็โทรมา ลูกน้องเรา ยืมกลอนลำลำแน่เด้อ แล้วว่า ฟังเสียงแคนลายหนึ่งดังมายาวๆ ในผมขอลำแน่ ว่าลำบักหลาลำก่อนได้ก็ลำด้วยของโต เฮาบ่ได้เกี่ยวเนาะ <laughs> ทำมาหากิน ให้โอกาสรุ่นน้อย เฮาเฒ่าแล้ว ผู้ใหญ่มื้อนี้ก็ผีคือมื้อหน้า เด็กน้อยเขาก็ค่อยเจริญเจริญขึ้นนำหลัง ก็หมอลำมันทับกันมันหลาย ก็ให้โอกาสกันทุกคน หมอลำซิ่งลำดีว่าทุกลำพี่น้อง ว่าบ่ได้ว่ากันนะ ฮอดใช่ละมั้ง ฮอดย่องศรัทธา บางหันเดินก่อนย่องศรัทธา ว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลไปแล้วย่อมได้บุญได้กุศลดังคำของพระพุทธเจ้ากล่าวไว้ เพิ่นว่าบุญโญซึ่งบุญกโรติย่อมทำฉันหินะอันชนนิหิตังฝังไว้แล้ว พุทธศาสเนนะในพระพุทธศาสนา อัสสโยซึ่งอัสสโจโรเครือกูคือพวกโจร เปโตคือพวกเปรตหรือพวกในขอบเขตฐานะของบุญ ฉะนั้นเพิ่นจึงเฮ็ดบุญขึ้นมา สาระเงินทุนเงินคำกำแก้วเสียไปแล้วหลายพันหลายหมื่น ครอบว่าเชื่อในพระพุทธศาสนา เพิ่นจั่งสร้างน้ำทำบุญขึ้นมา ศรัทธาอาศัยเป็นแนวหนึ่ง ศรัทธาอาลัย ศรัทธาหัวเต่า ศรัทธาหลังเต่า มีความแตกต่างกันอยู่ระหว่างศรัทธา คันศรัทธาอาศัยอย่างเอาของไปทานให้นายวัฏโตมีโทษ เพื่ออยากให้เพิ่นโปรดหนุนถ่ายภายรุ่น เรียกว่าทำบุญคุณนี่ความดีความชอบ อย่างหมู่เฮาเอาของไปทานใส่บาตร มีข้าวต้มข้าวปาดก้อนหนึ่งสองสาม สิทานหยังก็ตามบอกไปให้เล็กน้อย บัดหาเอาคืนก็บ่แม่นของข้อย นี่เป็นตาเป็นบุง ฟังไปอีกเด้อลุงศรัทธาหัวเต่า คิดห้อยปีนพันเล่านี่อึกอึกเอเอ กูสิทานบ่แหมมีเงินในถุงกระเป๋าเจ้าของ ก็จกออกจกเข้า คันของกินมันก็เน่าเอหลีคามือ เอาออกมาแล้วก็ถือให้บ่ทานบ่ กูสิทานบ่นอห้อยตึกพันตอง มีจิตใจสมองนี่บ่ใสบ่เบิก ทานไปแล้วก็ย้านคือการใส่การสอย จกออกมาล่อถอยละลุบออกลุบเข้า นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นว่าศรัทธาหัวเต่า คือคนสองใจ มื้อใดมีจิตใจหลายอย่าง อย่าสิทานกะซ่างมื้อนั้นเข้าของ มีจิตใจสมองนี่บ่ใสหมู่เจ้า ทานไปแล้วก็ว่างเปล่านี่บ่ได้กุศล ทานไปแล้วไม่ได้ผลนี่พระองค์เพิ่นเทศน์ ชาติเพิ่นเป็นพระเวสอยู่เขาคีรี ทานฮอดนางมาทีกันหาลูกน้อย ทานล้อรถเรียบร้อยมามิ่งนาเคน ลงความเชื่อเป็นเกณฑ์จิตใจบ่แม่ เมื่อตาพามมาแผ่มาร้องมาขอ ปงจิตใจลงพ่อทางเดียวออดหลอด หวังสิแลกเอายอดดวงนิรพาน จากชาตินั้นพี่น้อง จังมาเป็นกุมารสัตถาองค์เลิศ นี่ละผลบังเกิดบรรลุดวงธรรม จังว่าก่อนบักหัดลำนี่ศรัทธาสัตถอก ขอโทษนำย่าพ่อย่าแม่ แต่บ่คือผมยอกสัตว์ทางสัตว์ถูสัตว์ที่ท่านเขาฮู้หมอลำตูเม ย่านแต่มันนอนแผ่หลับหูหลับตา นี่ก็มีผลาศรัทธาหลังเต่าศรัทธาหัวเต่า กินน้ำก่อน คอแห้ง ปวดขา กินยาคลายเส้นนั่นนะ มันปวดขา มันคอแห้ง อันนี้เว้าเรื่องศรัทธาสู่พี่น้องฟัง ศรัทธาบ่คือกัน คนเฮาเกิดมาเนี่ยก็บ่คือกัน มีผู้สูงผู้ต่ำ เห็นบ่ ข่อยสูง สูงเตียวเวว หมอลำมันตรงเตี้ย เฮ็ดแต่แม่อยู่ หมาเลียดากกระเถิง <laughs> คนเฮาเกิดมาบ่คือกัน มีผู้สูงผู้ต่ำ มีผู้ขาวผู้ก่ำ ผู้งามผู้รูปหล่อ มีผู้เสียงดี หมอลำลำดีเสียงดี ลำดีหลาย บ่มีเงิน คนจ้างก็หลายคือกัน บ่อึดบ่อยาก แต่ว่าคนเกิดมานี่ฮู้จักแต่มื้อเกิด บ่ฮู้จักมื้อตาย สังขารเป็นของบ่เที่ยงมั่น สังขารเป็นของบ่แน่บ่นอน ความตายนี่แขวนคอทุกบาทย่าง ตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจั่งว่ายัง เฒ่าชะเลแก่ชรา เปรียบคือไม้ใกล้ฝั่งนั่งใกล้ฮิมหนอง เปรียบคือไม้ใกล้ฝั่งนั่งใกล้ห้วย จักเฮาสิย้วยระหว่างใด เกิดมาเป็นคนรักษาชื่อเสียงของคนเอาไว้ ตายไปแล้ว ชื่อเฮาก็สิได้ปรากฏ ยศก็สิได้ลือซา ให้สร้างคุณงามความดีเอาไว้ คัน 60 ปีมาแล้ว มีเงินเดือน บ่คือสมัยแต่โบราณเนาะ แต่ก่อน โอ้ย เฒ่าก็เฒ่าถิ่มซื่อๆ ตายก็ตายถิ่มซื่อๆ คนซุมื้อบ่จักเงินประกันเงินนั่นเงินนี่ มันมีหลายเงิน มีแต่เงิน เงิน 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 คนสมัยซุมื้อนี้ 60 ปีมามีเงินเดือน คันข่อยถึง 60 ปีแล้วข่อยสิบ่นั่นเด้ ข่อยสิบ่ใช้เงินเดือนเด้ ข่อยสิฉลองซะก่อน ได้รับเงินเดือนตอนเฒ่า ดีบ่เจ้าว่า เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินข้าวกินน้ำ ฆ่าเป็ดฆ่าไก่ เลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง เลี้ยงพระเลี้ยงเจ้าซะก่อน จั่งสิค่อยรับเงินเดือน ไปกินไปทานซะก่อน ข่อยว่า เฮ็ดเด้อเจ้า เฮ็ดเด้อ เฮ็ดเด้อข่อยเด้อ เด้อข่อยคิดว่า เฮาสร้างกุศลตอนสุดท้ายเนาะ จั่งว่าเกิดขึ้นมาเป็นคนให้สร้างคุณงามความดีเอาไว้ ตายไปแล้วชื่อจั่งสิได้ปรากฏ ยศจั่งสิได้ลือซา ฟ้าวกินฟ้าวทาน ฟ้าวสร้างฟ้าวแปลง ฟ้าวแบ่งฟ้าวปัน ซ้ำเฮายังมีชีวิตชีวาอยู่ แบ่งลูกแบ่งเต้า ปันลูกปันเต้าให้มันท่อกัน มีลูกสองกะแบ่งสอง มีสามกะแบ่งสาม หมายความว่าแบ่งไฮ่แบ่งนา มีขี้ดินขี้ดอน 30-40 ไร่ มีสวนอ้อย มีไฮ่มีนา มีสวนดอกสวนยาง สวนยูคาลิปตัส อยู่โคกอยู่เหล่ากะแบ่งลูกแบ่งเต้าให้มันท่อกัน มีสองแบ่งสอง มีสามแบ่งสาม แบ่งอย่าสิแบ่งซื่อๆ อย่าสิให้คือเป็นคือคนบ้านหมอลำหัสดี เท่านั้น แบ่งลูกแบ่งเต้าแบ่งซื่อๆ บ่มีโฉนดถือสิทธิ์ผิดกัน บ่เว้าผู้อื่นผู้ไกลดอก คนอยู่บ้านข่อยอยู่ทางอำเภอพิบูล พ่อเฒ่าข่อย พ่อเฒ่าข่อย แต่เว้าแฮงหลาย ลาวเบิ่งโทรศัพท์บ่เป็นดอก ก็เฒ่าแล้ว ลาว 80 กว่า เราบ่แบ่งลูกแบ่งเต้าเราว่า โอ้ย เราจักความใส่ล่ะ แล้วเป็นเบาหวาน บักใดเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ดี บักใดพาพ่อพาแม่ไปเอายาเบาหวาน ส่งแลงส่งงาย ส่งเงินส่งทองส่งคำดีจังสิ โอนเป็นให้ โอนให้เป็นหน้าเป็นชื่อมันละว่า โอ้ย กูคือจะอายแต่นี่เขาว่า ข่อยมันหมุนบ่ทัน คนมักยืมเนาะ จะว่าอยู่ ธ.ก.ส. สหกรณ์ข่อยเป็นหนี้เบิด บ่กู้แต่ระเบิด ข่อยบ่มีหน้า ข่อยก็รับบ่ทันโอนเป็นชื่อ ข่อยบอกเมียข่อยไปยืมเอานำลาวแน่ ใบหน้าจักสองใบ ใบละ 20 ไร่นั่น ไปเอาเงินมาหมุนซะก่อน บ่เมียข่อยขายเลขนะ <laughs> เอามาหมุนเลขซะก่อน ข่อยว่า <laughs> มันก็ไปยืมมา จูงแขนพ่อเฒ่าเข้า ธ.ก.ส. ย่าง หลับตาย่าง โอ้ย กระแจกกระแจกคำ เขาก็กูจะอายคนนี้ <laughs> จังว่าแบ่งลูกแบ่งเต้า อย่าสิแบ่งซื่อๆ ให้มีโฉนดถือสิทธิ์พร้อม อย่าให้เขาผิดกันเสื่อมเสียตระกูลย้อน ลางคนนั้นขวัญพ่อยังคาบ้าน ลางคนนั้นขวัญแม่ยังคาบ้าน บ่ห้ามไปฮอดป่า ผิดกันย้อนมูลนา กูได้หลายมึงได้น้อย มึงเลี้ยงบ่ท่อกู กูได้น้อย มึงห้ามแม่ไปสา กูได้น้อย มึงห้ามพ่อไปสา มึงได้นากับสวนให้เฮ็ดบุญเด้อแล้ว แนวบ่ปันเขาไว้ แต่บ่ทันตายให้แม่แบ่ง ให้พ่อแบ่งแต่งไว้เบิดสู่หม่อง ตายแล้วสู่สวรรค์ ครับ